สามวัน
สวัสดีครับ
สามวัน
สวัสดีท่านผู้ชมที่รักและก็ เอฟ ซี ที่คิดฮอดคิดถึง
ผู้ที่จะมาดูแลความสงบ
และแฟนๆท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ
ความปลอดภัยในความ ภาย
มากันอีกแล้วช่องหมอลำเทิง
ของกำนัน
หมอลำเทิงมาอีกแล้วท่านผู้ชมก่อนสิไปเบิ่งคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด
ดูแลความ
ซับสไครบ์ อย่าลืมกดติดตามให้กับช่อง
สามสิบ สามสิบเอ็ดแล้วก็มี
พ่อใหญ่เสถียรก้อนคำหมอลำเทิงหมอลำเทิงเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับเข้ามาอ่าแวะชมช่องหมอลำเทิงสบายสบายมื้อนี้มีการประชุม
เออสามสิบหมอลำ
การประชุมปรึกษาหารือนะครับอ่า
หมอลำกับเวท
เพิ่นสิสมโภช
ความสงบเรียบร้อย
พระประธาน
กลางคืนสามสิบยังมี
อ่าพร้อมกับ สิฝังลูกนิมิตนะครับในวันที่
สามสิบ
อ่าสามสิบ
สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดมกราคมนะครับจนฮอดมื้อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับ
สามสิบเอ็ดเนี่ย
อ่าเพิ่น
วันและกลางคืน
มีการ
เปลี่ยนเวรกัน
อ่า
พอกลางคืน
มีหมอลำกลางเว้นพร้อมท่านผู้ชมมื้อวันที่สามสิบมีหมอลำกลางวัน
โปรดฉลอง
วันที่สามสิบเอ็ดก็มีการสมโภชนอสมโภชพระประธาน
สมบูรณ์
แล้วก็เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดก็มี
พระพุทธ
ฝังลูกนิมิตรายละเอียด
เป็นฟังธรรม
อยู่ที่ครูบาอาจารย์นะครับเพิ่นได้เว้าสู่ท่านผู้ชมฟัง
ผู้มาร่วมงาน
มันก็มีหลายๆนะครับพิธีการ
นี่รถนี่
ให้ท่านผู้ชมได้ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับวันที่
ร่วม
สามสิบ สามสิบเอ็ดฮอดมื้อวันที่หนึ่งมับพุ่นละของเดือนมกราวันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดลวงใส่วันที่หนึ่งเดือนกุมภานะครับจังสิเสร็จแล้วงาน ผู้ใดเบิ่งคลิปพ่อหมอลำเทิงหรือพ่อใหญ่เสถียรก้อนคำก็ สามารถสิ
เรียบร้อยความสงบ
บอกพี่บอกน้องอันนี้บ่ได้มาโฆษณา ไม่ได้มาโฆษณานะครับแต่มาพูดให้ฟัง ว่าผู้ใด ต้องการอยากไปงานสมโภชไผต้องการอยากไปงานฝังลูกนิมิตนะครับอันนี้เป็นงานใหญ่นะครับ
มันหอด ว่า
เป็นงานใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ก็มาเยอะนะครับฝ่ายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายฝ่ายฆราวาสไม่ว่าจะเป็นฝ่ายสงฆ์ ผู้ที่เข้ามาร่วมประชุมนะครับก็รู้สึกว่าสิมี ผู้ใหญ่บ้านของตำบลนากระแซงสิบหกหมู่บ้าน มีผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านแล้วก็มี ทีมงานจากทางองค์การบริหารส่วนตำบลนากระแซงนะครับ แล้วก็มีคณะครูนะครับจากโรงเรียน คณะครูบาอาจารย์คือกันจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กละกา พร้อมกับ เจ้าอาวาสนะครับเจ้าอธิการหรือเจ้าอาวาสนี่นะครับของวัด ตำบลนากระแซงทุกวัดนะครับเพิ่นมาร่วมประชุมกันเพราะว่างานนี้มันเป็นงานใหญ่มื้อนี้ที่นี่นะครับมันเป็นงานใหญ่ ผู้ใหญ่บ้านกำนันอบต.
แล้วก็ พ่อค้าประชาชนนะครับวันนี้ รู้สึกว่าเข้ามาร่วมประชุมนี่เยอะแยะได้ท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เขามาร่วมประชุมนี่เยอะแยะหลาย แล้วก็มี การโหวตเสียงนะครับมีการโหวตเสียง ว่าสิให้เฮ็ดแบบใดเอาไปในรูปแบบแนวใดนะครับ ทำงาน เฮ็ดแนวนี้ก็ บอกกันง่ายๆว่าเฮา เฮ็ด ทางพุทธศาสนาของเฮานี่เฮ็ดให้มันถูกต้อง คองธรรมเนาะเฮ็ดให้มันไปตามประเพณีประเพณีเพราะว่า แต่พ่อแต่แม่เพิ่นก็มีงานสมโภชเพื่อให้คนได้มาทำบุญมีงาน ฝังลูกนิมิตคืออันนี้นะครับบัดนี้ก็ มีผู้มีใจบุญใจสุน ท่านก็คือคุณแม่น้อยกุศลพันธ์พร้อมกับผู้ช่วยสายเป เจริญจิตพร้อมกับคุณ โอ้ผมจำชื่อเพิ่นบ่ได้นะครับ คุณมณีรัตน์เนาะคุณมณีรัตน์ทยานสิงห์เพิ่นก็มาร่วมนะครับบริจาค บริจาคน้ำดื่มแน่บริจาคมะม่วงด้วยแก้ง่วงแล้วก็ยังมี น้ำชากาแฟนะครับที่เขามาร่วมซอยกันเป็น น้ำดื่มเป็นเป็นเบรกเนาะนะครับ เป็นเบรกเอาให้ท่านผู้ชมฟังครูบาอาจารย์บอกจักหน้อยนะครับ
เก้าดวงเพิ่นก็คงจะใส่ไว้ให้เก้าเส้น หรือจะเออเป็นฝ่ายเป็นหยังจับกับตัวนี้กันแล้วแต่ เออมีหวายมาก ลูกส่วนเก้าลูกที่เพิ่นสองหมื่นสองหมื่นคือเพิ่นได้มีดดวงใหญ่ เออบัดที่นี่เฮาได้มีดดวงน้อยได้เสียอยู่บ่สองหมื่นเออบ่ได้เสียสองหมื่นบ่ได้จ่ายเป็นราคาสองหมื่น เออจ่ายเป็นเออสองพันเก้า เออได้ตัดเออตัดลูกใดเออตัดลูกครับเออญาติพี่น้องเฮามีหกคนเจ็ดคนหกซื่อเจ็ดซื่อรวบรวมกันยืนผู้ละฟัง เออเมื่อจังหวัดเป็นสวดทักสวดถามแล้วเออเพิ่นก็จะส่งสิ่งให้เออตัดเออหมกเอาไป ตัดเอาพิธีเอาก็บ่ได้ว่าตัดผู้เดียวขาดโต๊ะปุกลงอะเนาะก็ค่อยปอกปอกปอกไปสักทีดอกมันเด้มาสั่น เฮ็ดจังได๋นออาจารย์เฮ็ดจังได๋นอ เออนี่ซ้ำ สองพันเก้าจังซี่คันใดมี เออเอาซื้อนำมา ลงใส่กระดาษไปไปส่งเป็นลายไปหาเออทางร้านเขาก็จะ แกะสลักซื้อใส่มีดนะครับพ่อ เออที่ระลึกในงานตัดหวายฝังลูกนิมิตอุโบสถวัดหนองเงินหอยนี่นี่นี่อันนี้ของคนตัวอย่างคนไหนมาเบิง เออของวัดยังพญาหนออ่านเป็นคนหลายอยู่ทั้ง เออ เพราะว่าเพิ่นให้มาเบิ่งให้เพิ่นบ่ได้ให้เฮามาเลยเอาไว้ของเขาเจ้าก็บ่ได้บ่แม่นชื่อเจ้าของ ฮะ อยู่อำนาจเจริญเออคนนั้น ก็จังว่าได้แจ้งเออเพิ่นว่าทาง ทาง ด้านนี้เพิ่นบ่ได้เฮ็ดให้แต่วัดเฮาผู้เดียวเออวัดอื่นเพิ่นก็ได้เฮ็ดเฮ็ดให้คือกันแกะสลักให้คือกัน เออก็จังว่าข้าวแต่พุ่นล่ะแต่บุญกฐินพุ่น เออก็คอยทยอยมาเรื่อยๆมีมาเรื่อยๆเออ สองสามสี่มื้อมีเจ้าภาพหนึ่งมาถาม สองสามมื้อมีเจ้าภาพหนึ่งมาถามเอาซื้อมาให้ เออส่งไล่ไปหาทางไล่ เออคันเขารับรู้ทราบแล้วก็คงมีความหวังว่าสิได้มี เออแต่ถ้าเขาเจ้าบ่ทันได้ รับรู้ทราบก็อยู่ในขั้นระหว่าง เออเพราะฉะนั้นก็ พ่อแม่ญาติโยมเออที่เข้าร่วมก็เชิญชวน เออผู้ตามกำลังศรัทธาเข้าที่น้อยที่สุดคือ อีกส่วนหนึ่ง ผู้จะเป็นเจ้าภาพ สวดเจริญพระพุทธมนต์สันเพล เมื่อสมโภชเนี่ยเมื่อเมื่อสมโภช มีพระคุณเจ้า
ครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้
โอ้คนสิบลูกพระสงฆ์จำนวนสาม
เอาส่ำนี้สักก่อนนะท่านผู้ชมเนาะเอาไว้
เข้าบ่ได้มา เข้ากับรวม
เอาไว้คลิปหน้าจะค่อยมาพ้อกันใหม่จะค่อยมาฟังกันใหม่
ปัจจัยใส่สังฆทาน
ก่อนสิจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
แรกมากของวันที่สามสิบสมโภช คือหรือจะเป็นเจ้าภาพสวดพุทธาภิเษก
กดซับสไครบ์พร้อมกับกดติดตามผู้บ่ทันได้ติดตามให้กับช่องหมอลำเทิง
ใส่คือกัน
หมอลำเทิงเด้อพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้มื้อนี้
พ่อแม่เห็นหูแล้ว
สุขกายสบายใจ
แล้วว่า
สวัสดีคร
เอาเจ้าคณะจังหวัดั
บ
รับเป็นเจ้าภาพถวายเพิ่น